สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อื้อหือแฟนคลับสายเปย์ซื้อที่ดินต่างประเทศให้สองนางงามชื่อดัง เป็นสองสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆในตอนนี้ ระหว่างอิงฟ้าวราหะกับชาลอตออสติน นางงามจากเวทีมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเธอทั้งสองคนก็มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศต่างชื่นชอบ และติดตามพวกเขาเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดนับว่าเป็นเรื่องฮือฮามาก เมื่อมีแฟนคลับสายเปย์ซื้อที่ดินให้ทั้งสองคนโดยชาลอตโพสต์เฟซบุ๊กชาลอตออสตินครบรอบหนึ่งเดือนซื้อที่ดินให้ทุกคนค่ะ ขอยาดมค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อิงฟ้าวราหะพี่ฟ้าสนใจย้ายไปเลยไหมคะ ตอนนี้หนูกำลังลาที่บ้านจองตั๋วเก็บกระเป๋า ติดต่อช่างสร้างบ้านที่นู่นแล้วค่ะ ในขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ฉันชอบดูนางงามเผยว่าแรงมากล่าสุดแฟนคลับของ แฮชแท็ก อิงลอตจากด้อม แอส ไอ แบทแมน อันเดอร์สกอร์ เอฟ ซี ซื้อที่ดินให้อิงฟ้าและชาลอตที่ประเทศสกอตแลนด์เนื่องในโอกาสที่ทั้งคู่ได้รู้จักกันครบหนึ่งเดือน ถือเป็นมิติใหม่ของวงการนางงามบ้านเราเลย แฟนๆเปย์กันสุดพลัง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ